สวัสดีครับ เรามาลุ้น อ่ากับการสุ่ม C T P กันนะครับ กับอ่ากับในโหมด ทีมแบทเทิลอารีน่า ที่เพิ่งมีการอัปเดตปรับเปลี่ยน การต่อสู้รูปแบบการต่อสู้ไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ และผมก็ได้เก็บโทเค็น เกิน ห้าพันห้าร้อย ไปแล้วนะครับ สำหรับการสุ่ม กล่องห้วงมิติ C T P นี่นะฮะ อันนี้นะครับผม จะเป็นครั้งแรกในการสุ่มนะครับ หลังจากอัปเดตใหม่อัปเดตใหญ่ ที่ผ่านมานะครับ ก็ที่น่าสนใจก็จะมี อันนี้นะฮะ ก็เอาไว้ ปลุกพลังไอ เลเวลอุปกรณ์นะครับ ก็คือสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นตัวที่การันตีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุ่มนะฮะ เอาไว้ใช้ดวงแต่ไม่เอานะ ไม่มีประโยชน์สำหรับผมนะสำหรับผมก็คือ กล่องห้วงมิติอย่างเดียวเลยนะ นี่คือครั้งแรกในการสุ่มนะ มาดูกันนะครับว่าจะ ได้ เกียร์อะไรกันนะครับ มา โอ้ ได้เกียร์ พลังแห่งอำนาจนะ เกียร์ที่แบบ เอาไว้ใช้ตัวถึกๆ ทนๆหน่อยอ่ะอย่างพวกฮักพวกอ่า Gladiator พวกอะไรอ่ะ ที่แบบ วูฟเวอรีนอะไรก็ได้นะ แต่แหมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค ครั้งแรกนะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด นะฮะ เก็บกันต่อไปนะ รอบที่สองกลับมาเจอกันนะ อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะกว่าจะเก็บถึงนะครับ ใคร สุ่มแล้วได้อะไรกันบ้างมาแชร์กันหน่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเลยสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ